เขาจะรับเป็นสหกรณ์แล้วสหกรณ์เขาจะดู
สวัสดีครับ
อ้าวมาเฮ็ดหยังนี่
สวัสดีครับ โอ้ยมาสิสกัดอันน้ำสมุนไพรสูตรเย็น
มีหยังแน่นี่อยู่นี่
กะสิมีเนื้อสูตรเย็นนะครับขั้นหน้าฮ้อนเนี่ยกินได้
ตู้เย็นบ่ โอ้ แบบปัก40บ่มีบ่
เออบ่ท่านได้เฮ็ด
โอ
มาเรียนอยู่เหล่าโทท่านได้มีท่านได้เฮ็ดบ่ได้อันนี้เรียกสกัด
้ แม่นบ่ มีหยังแน่มีหยังนี่
อันนี้ก็สิเป็นยามา
ยามาบ่
ยามาครับยามายามา
ปาดกินแล้วคึกคัก
โอ้ยมัดอยู่หันเดี๋ยวตะพันลงอันนี้ใบยานางครับ
อันนี้ยังนี่ ยานั่ง
ใบยานาง
ยังอีก
นี่ใบเตยครับตั้งแต่เนี่ยใบเตยนี่ครับใบเตย
ใส่ใบเตย นี่บ่
ใบเตยอาสยามบ่ครับ
นี่ครับอันนี้ บอครับใบเตยบ้านต้นทาครับเป็นใบเตยอาสยาม
ที่ ฮะ อาสยาม
บออันนี้ใบเตยบ้านต้นทา
เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
มันนี่กระเจียว
อันนี้มอเนี่ยมาจากไสนี่
หมอนี่มัตวัดครับ ไปขอมา
<laughs> เออขอหลวงพี่มาบ่
ขอหลวงพี่มาครับ
เออหมอยังนี่
หมอหนึ่งเขาครับหมอหนึ่งธรรมดาเลยครับ
หมอหนึ่งเฮาธรรมดาหมออลูมิเนียมเนาะ
หมออลูมิเนียม้
โอ ต้องจองหูเฮ็ดหยังนี่
เจาหูไปจะใส่แนว
ใส่จังได
ห้องครับแนว
เดี๋ยวอันนี้มาจากไสนี่
ห้อง อันนี้ฟ้าหมอครับฟ้าหมอ
หมอยัง
หมอเฮ็ดกับข้าวนี่แหละมาตัดเอานี่ละฟ้ามันครับไอ้โตมัน
หมอแบบนี้เนี่ย
นะครับแมน
โอ้ยขักหมอนี่ทำลายธรรมชาติ
หมอครับ ไว้ทำรัดได้ไปทำไร
เออ
รักไว้ได้ซื้อ
เออเฮ็ดจังไดเอาใส่
บัดนี้กัน
ได้มาจากวัดแม่นบ่
เขาใส่กับใส่สินบ่ล่ะอันนี้เขาก่อนเขาติดกันเนาะเขาเดี๋ยวไปข้างเขาก็ใส่ยังสี่
เออ เออ
เอาตัวเอาฟ้านี่ใส่
ครับ
แล้วก็ท่อสแตนเลสเสียบนี้
เสียบเลยเสียบเลยอ่ะ
เสียบ
อันนี้สิข้างจริงอยู่มันบ่
สีข้างคลิกอยู่ครับเนี่ยเอา
โอเค
นี่คือหยังครับ
อันนี้หยังอ่ะนี่
ข้าวเหนียวกับดินครับมายาหู
โอ้ยหงุดหลาย
ยา กันฟิวครับกันฟิว
กันฟิวบ่
กันฟิวครับ
เอออ่ะ แล้วเราเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
เขาก็มาปุ๊บ
เออ
เขาก็ยาเลยครับ
อ๋ออัดฟิวไว้
อัดฟิวไว้มันฟิว
อัดบ่ให้มันมีหู
ไว้มีบ่ให้อากาศทั้งนอกเขาแล้วก็ไว้มันหัวไหลนะครับ
อ๋อ อันนี้สกัดเพื่อประโยชน์อีหยังนี่
เพื่อ แบบ คนเป็นไข้หรือเหงือกบวมเขาก็ไปอมได้เหงือกบวมเนี่ยอมไปแล้วมันก็ดีเข้าเหงือกบวมเข้าปวดแก้ว
อ๋อ เป็นฤทธิ์เย็น
ครับเป็นฤทธิ์เย็น
ไปปรับสมดุลร่างกายบ่
แมนครับแมน
โอ้
ครับครับ
สลาดนอกคนหัวงอกนี่
ไอ้ตัว จัก <laughs> ได้เหี่ยวน้ำทางกันเลยบุครับ
บ่ เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
เขากับปิดตรงนี้เป็นที่ปุ๊บ
เออ
เดี๋ยวเขาเอาฝาตัวนี้ออกกัน
เอาฟ้าตัวนี้ออกก่อนเอา
ฝาตัวนี้ปุ๊บฝานี้ก่อนเขาเติมน้ำครับเติมน้ำขั้นเท่านี้นี่หม้อในเท่านี้เขาเติมประมาณลิตรครึ่งอะไร
เติมน้ำเอา ลิตรครึ่งอันนี้ลิตรครึ่งเลยเนาะ
ครับ ครับครับลิตรครึ่ง
เนอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ขั้นเติมหลายนี่มันสิปูม
อันสมุนไพรฤทธิ์เย็นน้ำสกัดยานางน้ำสกัดใบเตยเนี่ยนะ
ครับ
แทนเขาซื้อเขาเนี่ยขวดหนึ่ง40-50 บาท
ครับขั้นลิตรหนึ่งก็150ครับขั้นลิตรจังสิลิตรหนึ่งร้อย
อ๋อลิตร150เลยบ่
ครับผม
ขวดน้อยๆที่เขามาพ่นใส่นาใส่หยัง
คนเสนาเนี่ยก็คนละ50 บาท
โอ้อันนี้เขาสิสกัดเองกันวะ
สกัดเองครับสกัดเองใส่เอง
เอาเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
วันนี้เขาเก่าขึ้นนี่ครับขึ้นข้างเลย
ขังเลยบ่ขังเตาเนาะ
ครับผมข้างเตาครับ
อ๋อบ่แม่นสกัดเหล่าโทษเพิ่น
ข้างเตานี่บ่แม่นขึ้นเทิงบ่
โว้ยเอาอันนึงใส่ด้วยครับเอา
อันใด
เรียกว่าต้องใส่ดิไม่ต้องใส่เอา
บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ให้ซั่นละเออ
อันนี้ขวดโอ้ยกินขอยเสียนอกบาทนี่เนาะ
กดโอตินหยัง
เอาใส่หม้อเลย
เอาใส่หม้อเลยเห็นบ่
เอาใส่มาใส่มาเอาใส่มาเลย
เออห้องใส่หม้อเลย
เอาหูอ่ะเอาข้าง
ข้างใส่หู
ข้างหู ข้างหูหมอแล้วเป็นข้างหูไฟดิ
อ่า
ท่านเมียคอยบอกว่าข้างหูไฟได้มันห่อน
เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
อันนี้ก็ใส่นี่เลย
พอมันกันได้มันสิลงไปพุ่นแม่นบ่
แมนครับแมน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 เอาวางปั๊บ
อ๋อ วางปั๊บอันนี้ดิ
เดี๋ยวกิน อันนี้ก็วางนี่เท่านี้ครับเอาน้ำ
อันนี้ลักกระทำแม่เฒ่ามาใส่มา
โอ้จักบูแล้วครับ <laughs> ยืมกัน เอาใส่แล้วกัน
เออเอาใส่
เอาใส่ปุ๊บ
ใส่เลยเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
น้ำใส่ครับน้ำเย็นใส่
อ๋อน้ำใส่
น้ำเปล่าๆนี่
น้ำเปล่า
ครับน้ำเปล่า
อันนี้บ่ต้องเป็นน้ำกินมันบ่
บ่ครับน้ำนี้ก็ได้
แต่บางหันนี่เป็นน้ำกินมันบ่
ครับเป็นน้ำกิน
อ๋อบางหันนี่น้ำสะอาดเด้อ
ครับน้ำสะอาด
อันนี้แค่น้ำเย็น
น้ำเย็นคือ
เปลี่ยนดูบ่นี่
ถ้ามันเริ่มมีไอเขาก็เปลี่ยนเขาเปลี่ยนดูเลยมันสิได้น้ำสกัดไหลครับ
เปลี่ยนมันบ่ อ๋อมันประมาณว่ามันเกิดการกลั่นตัวเนาะ
ท้ายน้ำดูเลย ไอน้ำครับ กันตัว
กลั่นตัวของมวลไอน้ำเพื่อที่จะให้มันยดลงหันเนาะ
ครับ ครับแมน
โอเคโอเคอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราต่อกันโดยภาพนิ่งเด้อหลังจากอันนี้แล้วเดี๋ยวสิเบิ่งสิเฮ็ดภาพนิ่งให้ต่อในถ่ายเพจในถ่ายโพสต์นี่ต่อ เด้อ นี่มันง่ายมากเห็นหมอที่เขาซื้อกันเป็นหมื่นเหมือนในหมอกันน่ะ
บ่
เห็นอยู่